สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเก็บ ผักบุ้งอีกแล้วนะคะ เรียกผักบุ้ง เก็บก่อนที่ว่าเขาจะแก่หมดเนาะค่ะ ดูค่ะทุกคน ว้าว นี่ค่ะ อุ้ย หน่องาม หน่องามดูค่ะทุกคน เนาะ โอ้โห หน่ออ่อนๆค่ะ ทุกคน คุณนะพี่น้องอยู่ข้างล่างคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวไปเดิน ดูก่อน ดูหลายคัก โอ้ย ดอกไม้นี่สวยมากเลย พอเก็บผักไอ้นี่ก็ ต้องดูจักรยานด้วยว่า มีคนมาไหมปั่นจักรยาน เห็นเด็กปั่นจักรยานอยู่ค่ะทุกคน ต้องคอยระวังเขาด้วยนะคะ ดูค่ะเขาถาง เดินมาดูนี้ ว้าหลายคักพี่น้อง คุณ โอ้โห ดูนี้ค่ะ ตรงนี้ โอ้ เก็บก่อนมันจะแก่หมดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็แก่แล้วนะคะเนี่ย นี่ เยอะมาก โคตรพ่อบักหม้อบักแตง เยอะจริงค่ะทุกคน แต่เราไม่ไปตรงนู้นนะ เอาแค่ตรงนี้ก็พอค่ะ ดูค่ะ โอ้เยอะมาก เดินดูก่อนเดินดูก่อน ดูค่ะ มาด นี่ เยอะมาก ตรงโน้นด้วยนะคะโน้น ลองดูตรงโน้นจะอ่อน ถุงมามาเอาสักกำค่ะทุกคน เขาได้คลิปเนาะค่ะ โอ้ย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  โอ้ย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  เนี่ยพี่น้อง แถวแถวนี้ค่ะ นี่ ยอดนี่ดูพี่น้อง โอ้โห ยอดมันสูงเลยพี่น้อง นั่นน่ะเด็กปั่นจักรยานอยู่นั่นค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ ดังโปะ โอ้โห ยอดนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูข้างในดูข้างในแหกดูข้างใน ข้างในมีแต่ยอดงามๆพี่น้อง ดูค่ะเห็นบ่พี่น้อง ปาด นี่ เบิ่งค่ะโคนมัน คุณน่ะ โอ้ย คือมา คือมาเอายากเอาเย็นเถอะเนาะอีตานี่ห่วย เออ คุณน่ะ ปาดเบิ่ง คุณน่ะ เบิ่งค่ะลำเพิ่น ปาดเบิ่ง อยู่ข้างในพุ่นพี่น้องเห็นบ่ ลำเขียวๆอ่ะ โอ้ยหักหักก้อนเฮาหักพี่น้องเบิ่งอันนี้ดู ปาด เอานอนนี่นอนนี่ โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง งามคัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหักวางหันอยู่ใส่เนาะ เอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ยงามคัก เดี๋ยวใส่ถุง เบิ่ง นอเพิ่นกำลังแตก เก็บก่อนนะคะก่อนที่ว่ามันจะหมดเนาะ ก่อนที่มันจะแก่หมด เบิ่งค่ะ ทั้งที่ ปีน ตอนนี้ปีน <laughs> ปีนภูเขา ค่ะ โอ้ นี่ว่าเอา ต้นใหญ่แล้ว โอ้ยดังกบ คุณน่ะ ในนี่บ่มีอีกติ เดี๋ยวหาดูก่อนโอ้ เงินตกซะนะ เงินตกซะนะ เก็บอันนี้คือหยอด ยาว เอาดอดตุ่มๆไหม เดี๋ยวหาเบิ้งบ้างนี่ก่อน ชอบแบกชอบแบก พูนข้างในผุนพี่น้อง ปาด เอาเอาปีนปีนปีน น้องงามๆมันก็อยู่ข้างในเด้ล่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เอาว่าได้พี่น้อง เอาบ่ได้ก็บ่เอาดอก อุ้ยเอานอนอีกก่อน หน่อนี้ต้องเอาโอ้นี่ หน่อนี้ต้องเอา <laughs> ไปค่ะ ใส่ถุง โอ้ยบรรยากาศดีค่ะทุกคน ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน เดี๋ยวไปเก็บตรงข้างทางค่ะ โอ้แม่ โอ้แม่รถมายกจักรยานขอดไปแล้วตี เก็บไปวันนั้นว่าจะ แกงให้เพื่อนไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดู คุณนะ มาด หลายคักพี่น้องซักลากอยู่ คุณ สาวตุ้มว่า เออ ทำไม มันเหมือนผักบุ้งตรงไหนเรียกผักบุ้งจักแล้ว <laughs> ข่อยก็เอิญน้ำเพลินเนาะ เออเอิญน้ำเพลินค่ะเบิ่งค่ะ แต่บ่เอาไปเอามองหนออ่อนๆ มันเหมือนผักบุ้งตรงไหนเพิ่นว่า <laughs> จักแล้ว ดูเด็กว่าจะปั่นจักรยานมาไหม เบิ่งค่ะพี่น้องป๊าด โอ้โหนี่ เบิ่ง เบิ่งเรานี่ ต้องเอาในป่าตัวมันจังนองาม อืม โอ้ยนอนนี่กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถุงก่อน จังสิเอามือจกลงไปห่วย อ่อนๆพี่น้องโอ้ย นี่ อ่อนคักค่ะ โอ้ยเบิ่งดู ง่ายคัก ง่ายผดง่ายโพ ดูจักรยาน เด็ก ห่วงเด็ก มันใหญ่งวดที่แล้วที่มาที่มาน่ะทุกคน ดูค่ะ หัก อืม ป๊าด ทางล่าง โอ้โห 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 รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะตก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลายตาบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาเหลือบไปเห็นผุ่นเห็นบ่พี่น้อง สักลากอยู่ เอาถุงไว้นี่ก่อน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เหี้ย เหี้ย นอจังสีมันจังแม่นแนวตัวเนี่ย งามคักง่ายคัก โอ้โห โอ้ อันนี้หักว่าออก ไปค่ะ สามนอนนี่งามงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมื่นจ้ะ มันเป็นคู่เด้อค่ะ ได้หลายแล้วนี่ มีแต่ กอใหญ่ๆมีแต่ไอ้นี่ใหญ่ๆ ตุ่มๆๆค่ะ โอ้ เอายากเอาเย็นเนาะพี่น้อง ไอ้ ต้นอ่อนๆไหม คุณน่ะ โอ้ยหน่องามงาม แต่มันอยู่ มันอยู่ลึกไหมคะ โอ้ย รถข่อยอยู่บ่ อ้าวอยู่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  <laughs> รถข่อยอยู่ เดี๋ยวเอาตรงนี้หน่อยค่ะทุกคน เออ เมียเด้เมียเด้ เนี่ยมันเป็นทางลงไหมคะพี่น้อง ต้มจิ้มพริกแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ว่าจะแกงก็เอาไปให้เพื่อน เลยยังไม่ได้แกงค่ะ อุ้ย อุ้ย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  เอาข่อยลงมานี่ข่อยสิไปเอาใส่นี่ ฮะ ข่อยสิไปเอาหม่องใด เอาหม่องนี้ตัว <laughs> ดูค่ะ ทุกคน ป๊าด ห้อยข่อยเก็บหม่องนี่ ดูค่ะ อือหือ ฟันเปาะ ต้นเพิ่น ต้นเพิ่นเป็นตาอ้อยไฟดีแท้พี่น้อง เบิ่งต้นนี้ ป๊าด คุณนะ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ ป๊าด งามคัก งามโพดงามโพดพี่หางงามพี่น้อง ว่าสิไปตาก็เห็นเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้โห เออ เฮีย โอ้ โอ้ยข้างในข้างงาม เดี๋ยว เอานอนนี่ก่อน โอ้โห ข้างในข้างงามค่ะพี่น้อง อาจ้า ดอกไม้ค่ะพี่น้อง โอ้ยงามโพดงามโพดดอกนี่ ดอกไม้ป่า นี่พี่น้องเบิ่ง สามต้นพี่น้อง นี่ สี่พุ่น ห้าพุ่น โอ้ย โอ้โหหน่อใหญ่คัก ป๊าดพี่น้อง เฮ้ย เอาไว้นี่ก่อนนะ เบิ่ง เบิ่งก่อนนี่มันขึ้นสูงแล้ว ต้นใหญ่ๆ ต้องบุก <laughs> ต้องบุกป่ามันถึงจะได้ของดี ดูค่ะ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่หน่ออ่อนอ่อน อ่ะ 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 เบิ่ง เบิ่งต้นนะใหญ่พี่น้อง มันออกห่างเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ที่แต่ลำใหญ่ๆ โอ้ย สะออนเด้ เก็บกองไว้นี่ ตรงนี้ต้องคุณค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียเอาอีกบ่นั่น อยากได้นอนนี่เด้ <laughs> อยากได้นอนนี่เด้นี่ โอ้ย งามคักงามแน่งามโผดงามโพ ไปค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ โอ้ย ได้หลายแล้ว โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คุณ ยังสี่ให้เบิ่งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ